สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาวิชาอาคมจากปู่จากย่าสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาเล่นสู่พี่น้องเบิ้ง พี่น้องจับตาเบิ้งดีๆเด้อมันเร็วแห้งแห้งตัวมันเร็วแห้งปานเดฟาดเก่าเร็วแรงทะลุหน้าลอกเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งดีๆอันนี้แหวนเด้อพี่น้องเด้อฟึบปุ๊บปุ๊บอ้าวพี่น้องห้วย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  มันง่ายจากนิ้วชี้มานิ้วโป้งได้จังไดไปตั้งเงินแต่เนาะหมอนี่ไม่เก่งคักแท้ คือมาเก่งคักแท้พี่น้องนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมันใกล้กันแม่นบ่พี่น้องคิด มันอาจจะเฮ็ดง่ายโพดยัดเนี่ยเขานิ้วกลางโลดพี่น้องเขานิ้วกลางโลด ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆเลยพี่น้อง เอ้า นี่นิ้วกลางแล้วพี่น้อง เบิ่งดีๆเลยพี่น้อง มือนี่บ่มีหยังนะพี่น้องเนาะปั๊บว้าฟุบ เข้ามานิ้วโป้งได้จังไดครับพี่น้อง เบิ่งที่ละเก่งบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เก่งกระดอกกระเดียแต่นอกจากนิ้วกลางมานิ้วโป้ง ยัดไปอีกเทียนึงเลยพี่น้อง ยัดเข้าให้มันเลิกๆเลิกๆพี่น้องเอ้ย ยัดเข้าไปแล้วพี่น้อง ปึ๊บปั๊บ มือนี่มีหยังบ่พี่น้องบ่มีหยังเนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามานี่ ปุ๊บ เข้ามาง่ายมาในมือนี่พี่น้อง โอ้ย คือเก่งเอาให้แต่เนาะหมอนี่แม่ เก่งกระดาษเลยเนาะโอ้ยเฮ็ดได้ยังไงเนาะรอก็รอพ่อพ่อเก่งกระดอกกระเดียอีกโอ้ยเนาะพี่น้องเบิ่งนะ เบิ่งนะ ทะลุมือเข้ามานี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวย้อนไปอีกรอบนึงครับพี่น้องยัดซีนิ้วซีอีกรอบนึงให้พี่น้องอาจสิบ่เสียเนาะ ยัดไปแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งดีๆเบิ่งใกล้ๆก็ได้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บ ใหญ่มานี่โป่งครับพี่น้อง เป็นจังไดครับพี่น้อง สุดๆเลยชีวิต